มามาครับพี่น้องครับ ตำหุง
กับป๋า
โอ้
ที่ว่างไป เราเรานี่ระบาด
อย่าปาก
จึงครึ่งเลยบาน อือหือ ทางไหน
ซ่อนเอาซ่อนไม่ได้ซ่อนแล้วบ่
ปกอย
เฮ็ดที่เฮ็ดมันสมบ่
โอ้ยปล่อยกูหมูเศร้ากินได้แยบเลยแซ่บอยู่ขอนก้นมาจะได้แห้งสม
เฮ็ดยังใส่สม
จัง
โอ้ย
ไปเสียมันสองคำมาสั่งใจ สุ่มอยู่
ขอนก้นมาจะได้แห้งสมแห้ง บักนาวสามหน่วยเนาะมันบ่สิเว้า
นี่ผักเกษตรนะครับ
มันกินแล้ว โอ้
น้ำบักนาวมันมาขวานทุกคนเนาะ
หอย เดี๋ยวสอนสดมันก็เป็นแซ่บ
หอยโข่งครับโอ้ จ้ะ
โอ้โหมันบ่ได้นะ
ยิ้มน้ำ
อืม
หัวขาวดีกว่า
ขาวอยู่ครับ แต่มันคือใส่ไม้บ่ได้ดอกซ้อนนี่เดี๋ยวไป ตุ่มเอา
นั่นน่ะ
โอ้ไฟดีใช่ไหม
มันนะสดอยู่นะ
กึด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 ครับมา
จำอยู่
เออมึงดูมึงกินแล้วเป็นแซ่บดิ
นี่มันเขาเว้า
มันสดเป็นแซ่บนะ
อันนี้คือผักอันนั้นว่างนี่ผักกระเทียมผักกระเทียม ผักกระเทียม
ล้างดีๆล่ะผมน่ะพุ่นมันแม่สิแลนี่ไม่หรอก อู้ยังบ่ขาดเดียวเดียวปัดปัด เอาเสียเสียอาบน้ำโยกว่าแล้วน้ำเนี่ยโยกไปเลยละ
ไม่น่ากินหรอกจ้ะ
ส้มแค่ใบใบนะ
ใบมันยังสม
มันติ้ว
ผักติ้ว
รถเที่ยวมันก็สมตัวแนว
มามัน
ซ่อนสดเอามันกินไม่ได้หรอก อืมต้องบอกซ่อนสมมาตักเว้ยสมนี่
พริกเน้นๆเลยครับ
สมมาสด
ตางตาง
อยากแล้วนะกล้วยหอยเขามักหอยคือเวียนหอยให้กล้วยไม่หอยดิเป็นแต่ตำบักหุ่ง บอกไม่หอยเป็นหอยเวียนแต่ตำบักหุ่ง
คักเป็นหยัง
ข้าวหัวลูก
ให้อยู่หน้า
ไปพี่พี่ไปพี่ย่างไปพุ่น
รอกิน
เสืออยู่พี่ไม่ต้องไปเอา
รอกินเป็ดบ่พอมารอกินบักหอยพร้อม
ล้างดีๆแล้ว
ตุ่มตุ่มครับตุ่ม โอ้
จะเตรียมเปื้อนแล้วเสือแล้ว
ในเบิ่งเปียกบักนาวเลย
เสือแดงไม่ได้ซักเมื่อวานนะ จะขั้วได้ขั้วดึงเนาะ พับอยู่ในเฮียนพุ่นอาพานะ
คักเลยพี่น้อง
แต่ใจสู้ใหม่ๆหน่อยลูก เอาวีมามีหาวีเสลียดวีเฮาเอาที่ตะไคร้ มือก็ไปปอกเป็นเงินเท่างอด เป็นฟ้าแหล่ว่าเรายาเขาเก็บหอยมาแน่
อาทิตย์หน้าก็ได้กินเนื้อหั่นตัวบ่แม่นบ่
ไปลูกไปเฝ้าไปอายคนไปเก็บหอย
อาทิตย์สิมา
อาทิตย์นี้ละ
อันใด นี่ป่วย
กินเนี่ยดอก
อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นี้ได้กินเนื้อมันบุญมันตัวแม่น
อะไรบ่ไม่ได้สิบ่
มาครับ
โอ้ยไวอยู่ตัวมื้อนี้วันที่ใดแล้วเนี่ยที่สองแล้วบ่
ฮะ
ถาม
ที่สาม
อืม
วันที่เจ็ดที่แปดวะ
โอ้มื้อนี้ที่สามแล้วติ
ไม่ไง
เขาปลูกขึ้นสี่ห้า
ไม่ต้อง
โอ้ยตกมือ วันที่หก
วันที่
โอ้
ที่ห้า
โห เก็บเก็บมามันหันเล่น
วันที่หกวันพระวันที่เจ็ดกินเนี่ยนี่ เมื่อกับผูกล่างที่หาใจมาตกกันเลย ที่หก ที่เจ้ามาเห็ดใส่บุญว่าฝ่าวิสุวรรณ
อืม ข้าวกันแกข้าวก่อน มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยจะกี่ฟ้าวไว้หยังนำเขาเจ้าละบุญก็ได้ เนื้อก็บ่ได้ฆ่า
ผัก
มันต้องไก่โอ้มันถ่ายถ่ายไก่เนาะอันเห็นไก่เนาะ อ่ะ กล้องคือสัตว์ดีแท้
บุญเดือนเจ็ดมันบ่มีหยังมีแต่เนื้อ แม่
เออเออเรียไปไก่อยู่เนี่ยก็เห็น
เอาอีกมา
เอ้ยสั่นเออสั่นแล้วก็เห็น <laughs> ก็เป็นแต่แซ่บ
ผักก็งาม
ที่ใส่สู้เปิดไว้ยาหอยยาหอย เดือดมันแสบนัวเนี่ยพอมันเด็ดเป็นเป็นที่ใส่บาปเผยยางด้วย
ปลาแดกครับ
จักหนึ่ง อ่ะ
เอ้า
เอาคือปิ้งปลานี่ย่าปลาอยู่ใส่หน้าเฮาบ่แม่นหน้าเฮาบ่แม่นหรอกลูกบ่มี
ผู้ใดก็คือว่าป่านางฟ้าปะ
ปลานางฟ้าก็ดี
สีขาวน่ะ
เขียวขาวปลานางฟ้าเนาะสีขาวสายพันธุ์ตัวใหญ่
อืมกินบ่ได้ที่เหนียวครับ
ก็บ่แม่นหน้าเฮาว่า
มีแต่ปลานี่ปลากระเดิดธรรมดาเรามันบ่ค่อยมี
แต่เฮาบ่มีปลานี่ บ่ได้ปิ้งปลานี่เอิ้น
อือ มีปลากระเดิดขาว
จักสิให้กินหยังแหล้วมันบ่มีเนาะปลามันบ่ได้ตึกบ่ได้กินอ่ะ
ปลากระเดือน้ำตัวใหญ่กินง่ายอยู่น่ะมือดิล่ะกินง่ายปลาขาวกินง่ายตัวใหญ่
อืม ครับ หยัง
ปลาสวายช่องเจ็ดนั่นจัก อาทิตย์แล้ว ลืมบอกมันว่าหั่น
หอยโข่งมันนี่เป็นครับเต็มครับ ถ้าถ้าถ้าเบิ่งหอยเชอรี่เด้อเดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง บาง นี่หอยเชอรี่ เน่า หอยบ่เน่า หัวซ้ำกันเลยหน่วยใหญ่กว่ากันนี่พี่น้อง เห็นบ่
หอยตะกี้มีหัวหน่อยแท้บัด
แง่ๆอยู่นะ หดคือหยัง
ตัวใหญ่ๆหัวมันหด
ร้อย จอย
กินได้อยู่บ่เนี่ย
เชอรี่จอยนะ อืม
จอยหอยเชอรี่
หอยโข่งมันเต็มดี
หอยอันนี้ มันไก่อยู่น้ำน้ำตลอดเนาะ มันบ่ค่อยปัก
อืม
คือหอยโข่ง
หอยโข่งเขาฟักบ่เบิดไปน้ำ
อยู่แต่น้ำน้ำเตี้ย
หอยโข่งนี่คันปากฝนแหน่มันหมุนดินหมดเลย
ไล่กันสู้ๆญาติกันไป
ครับ
หาจักเดือนหาเดือนมืด
อืม
หากินอยู่เพราะว่านั้น
ออกลูกเดียวบ่ ก็บ่อ้วน มันบ่อ้วนจักเที่ย
มันแบบ
<laughs> อย่างปวดปวด คนเห็นอยู่กล้วยนะกล้วยคนเห็นอยู่
คักมันยัง
โอ้หมอลำซิ่งเขาสาดจังไดวะเนาะ ฝนตกทั้งหมอลำแล้วตัวว่าสิขึ้นฟ้าฝนทำแล้ว แต่ก็เว้นบ่ห้ำเลยเห็นบ่ แยกก่อนอากาศ
อืม ว่าไง
โอ้เอาเรื่องเอาเอามีสิเล็กขนาดมันดีระวังขั้นเหลือเกิน มันขึ้นเขา
อืม มันกินได้ทั้งแสนบ่ปะ ลองกันนะปะ
อืมขมนี่ล่ะ ไป
คือแบบมันกินอะเห็นปะ
โอ้ กินนั่นแหละที่ ไข่เห็นตรงแม่นหรือไง
แรกแล้ว
อืมแล่นเอาแล่นแล่นกินเรื่องนึงฝุ่นแล่น เอาแล่นฝุ่นแล่นไม่ซิ มันเหลือฟัดไปเลย
ยังอยู่หม้องนึง
กินไล่กับไก่นะมึงครับ
มันก็จะเห็นอย่างเขาเจ้าปั้นหู คือตื่นเย็น
อืมปลาแดกเสียปลาแดกก็ ลองดู ปลาแดก ใส่เลยครับ โอ้คัก คักคักปลาแดกบ้านก็คัก
ปั่นเลยว่าปั่นให้แล้วว่า หอยโข่งก็เป็น
โอเคเลย
อันนี้มันจม มันส่วนนี้มันจมนี่ โอ้มันโอ้ บ้านก้อนปั้นหมดเลย
โอ้ดีก็สิปั่นแล้วในวันจม
บ่
อืม
เอาไว้ละเอียด
มันเก็บหอดเถียงนาพุ่นเนาะ
ปูนกับพวกแก
อืมเอาเสียว่ามันผู้อำเนาะ
ที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ฟังบอกลงไปจะขึ้นสองขึ้นเมื่อวานลงไปขึ้นมันนั่นก็คือมันวานมันจมมัน
ตั้งบ่นะ
อาบน้ำใส่ไว้สักสองสามคืนก็เปงสิ
อืมมาครับมา
โอ้ผัวบ่เฮ็ดตามภาษาผัวก็บ่ทันมาบ่นี่ผัวไปเฮ็ดงาน
ครับแซ่บ
มาก็เฮ็ดหยังบ่ค่อยได้เด้อคนบ่ขยันคนตาบ่ดี
โคตรแซ่บ
มีแต่เมียกัน
คือเรา
ปั่นอยู่หน้าแผน
เขาย่างไปหันหลัง
หาลูกนี้
คือว่าผู้ใดมาเฮ็ด
เที่ยวของยายดินตัวเขาเจ้า
อืม
เขามาตกกลางให้เขาไม่เห็น
เขาเจ้าอยู่บ่เฮ็ดนำกันบ่
มันลืมทำ
แซ่บๆครับ
ไปบ่ให้ท่านเราเสีย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้อง
ถึงใจก็บอกเป็นก็ <laughs> พอไปเห็นใจอยู่คนอยู่คน